สวัสดีครับ มาดูการปลูกพริก รดด้วยปุ๋ยจุลินทรีย์นะครับผม ปุ๋ยหมักจุลินทรีย์ ดู พริกแตกยอดกำลังออกดอกออก ผลนะครับตอนนี้ ดกมากเลยครับผม นะครับผมต้นงามใบเขียวครับผม งามมากเลยครับ นี่ต้นเล็กๆกำลังออกดอกครับผม ต้นดาวเรืองครับในพริก ดกมากเลยครับตอนนี้ต้นเล็กๆครับแต่ดกมากเลยครับผม ไม่ใช่ปุ๋ยเคมีครับผมตอนนี้ใช้ปุ๋ยหมักชีวภาพครับ ปุ๋ยหมักชีวภาพปุ๋ยจุลินทรีย์ของเราเนี่ยครับ มีเอาขี้วัวใส่มั่งครับอะไรมั่งนิดหน่อย อันนี้กำลังแตกยอดงามครับผม ครับผม อันนี้มะเขือครับมะเขือก็งามครับผม มะเขือ งามครับใบเขียวครับ ใบเขียวกำลังแตกยอดแตกดอกครับผม กำลังแตกยอดแตกดอกครับเดี๋ยวมาดูอีกต้นนะครับพริกปลูกไว้ประมาณ 10 กว่าต้นเนี่ยครับผมดู แตกยอดแตกดอกดีครับผมออกดอก เนี่ยต้นเล็กๆครับผมต้นเล็กๆแต่ออกดอกดีครับผม ครับผมกำลังออกดอกออกเลยครับผม นะครับแต่อันนี้ปลูกมะเขือเล็กๆครับกำลังขึ้นครับเบี้ยมัน ตัวเล็กๆครับผม กำลังแทงดอกแทงยอดครับผม มีเม็ดเล็กเล็กๆกำลังขึ้นครับผมเนี่ย ดกครับ ไงมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับขอบคุณมากจะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ